พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว
สวัสดีครับแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับ Football Life ที เอช ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ คลิปนี้เอายังไงดีครับแหมว่าจะไม่ทำแล้วเชียวนะแต่ก็ช่วงที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขายังไม่กลับมาแข่งช่วงกลางสัปดาห์ก็มีโปรแกรมฟุตบอลถ้วยนะครับนั่นก็คือคาราบาวคัพเมื่อคืนนี้ก็มีแข่งขันไปนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นชุดเล็กๆชุดสำรองนะครับก็ฝ่าด่านเอาชนะคู่แข่งไปได้สามประตูต่อศูนย์ แล้วก็มีอย่างเช่น เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับน่าจะแพ้จุดโทษหรือยังไงนี่แหละนะครับก็ถือว่ามีทั้งทีมที่เข้ารอบแล้วก็ตกรอบนะครับสำหรับทีมพรีเมียร์ลีกส่วนค่ำคืนนี้โอ้โหมีหลายคู่มากนะครับประมาณ หกเจ็ด คู่เลยก็เดี๋ยวผมเน้นเฉพาะคู่ที่เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับที่จะลงแข่งขันกับทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพบ้างลีกวันลีกทูหรือว่าทีมนอกลีกบ้างนะครับเอาว่ามาทายสกอร์เดากันสนุกสนุกแล้วกันนะครับในช่วงที่รอฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกลับมาแข่งกันนะครับในเสาร์อาทิตย์หน้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ เกมคาราบาวครับคืนนี้นะครับก็จะมีลงแข่งขันตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับมีช่วงตีหนึ่งแล้วก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าก็ติดตามรับชมแล้วกันแล้วก็มีคู่บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้ด้วยนั่นก็คือเลสเตอร์ทีมอันดับหนึ่งของลีกตอนนี้นะครับเจอกับทีมอันดับสามของหัวตารางอย่างอาร์เซนอลก็ต้องบอกว่าเป็นมวยถูกคู่แต่ว่าแหมเจอกันเร็วสักนิดหนึ่งนะเจอกันเร็วไปหน่อย อ่ะไปเริ่มเดาสกอร์กันตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับฟันธงใส่สกอร์ฟูแล่ม เจ้าสัวน้อยนะครับเลื่อนชั้นมาปีนี้แพ้สองนัดรวด ลงสนามเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็น่าจะ รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าฤดูกาลนี้จะเล่นกันคนละลีกก็ตามนะครับก็เชื่อว่าสกอร์ใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยน่าจะจบ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ต้องไปซัดกันในช่วง ยิงจุดโทษนะครับส่วนใครจะแม่นอันนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะผมทายสกอร์เอาเฉพาะ เก้าสิบ นาทีนะครับ น่าจะจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับฟูลแลมกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ อีกหนึ่งคู่นะครับมิลวอลจะเจอกับเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่นี่เพิ่งแพ้ในลีกมานะครับเล่นในลีกเป็นเกมแรกแล้วก็ แพ้คู่แข่งมาแต่ว่าเกมนี้ก็ลูกทีมของชอนไดส์ก็น่าจะต้องเน้นกันสักนิดหนึ่งนะเพราะถือว่าเป็นฟุตบอลถ้วยเล็กที่ทีมระดับเบอร์ลี่เนี่ย นะครับก็คาดหวังความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็น่าจะ เน้นแล้วก็น่าจะมีความเฉียบขาดมากกว่ามิลวอลเจ้าบ้านนะครับผมให้มิลวอลหนึ่งเบิร์นลี่สองนะครับ ขยับมาอีกหนึ่งคู่นะครับเปรสตันนอตเอ็นจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ยังไงดีล่ะ ไม่ค่อยได้ติดตามฟอร์มของเปรสตันสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ให้ไบรตันนะครับไบรตันทีมนี้น่าจะ เรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับเปิดฤดูกาลแพ้เชลซีไป หนึ่งสาม แต่นัดล่าสุดก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลมา สามศูนย์ แม้ว่าจะมีผู้เล่นเหลือ สิบ คนในช่วงท้ายเกมก็ตามนะครับผมให้ไบรตันบุกไปชนะเปรสตันนอตเอ็นศูนย์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ขยับมาอีกหนึ่งคู่นะครับสิงห์บลูสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่เพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมาในพรีเมียร์ลีก ศูนย์สอง ก็ได้ลงเล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งนะครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือน ทีมบาร์นสลีย์นะครับบาร์นสลีย์นะไม่ใช่เบิร์นลีย์นะบาร์นสลีย์ก็คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดก็คงอยากจะแก้มืออยู่แล้วกับผลงานนัดล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูลไปแบบ น่าเจ็บใจนะเพราะว่าถ้า สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด นี่ก็อาจจะยังสู้แล้วก็ได้ลุ้นเก็บชัยชนะแต่พอเหลือ สิบ คนในช่วงครึ่งแรกก็อย่างที่เห็นนะครับก็เชื่อว่าคืนนี้เชลซีน่าจะมีดีนะครับน่าจะมีดีมากพอก็ให้เชลซีสามบาร์นสลีย์หนึ่งครับ ไปอีกหนึ่งคู่นะครับ ฟลีตวูดทาวน์นะครับ จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับฟลีตวูดทาวน์นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นทีมนอกลีกหรือเปล่านะก็ไม่ต้องฟันธงอะไรกันมากนะครับเจอกับเอเวอร์ตันทีมที่เก็บหกแต้มเต็มในพรีเมียร์ลีกมา แล้วก็โดมินิก คาเวเลวินริชาร์ลิสันนี่กำลังเล่นกันอย่างเข้าขารู้ใจนะครับ แล้วก็คาเวเลวินเองก็เพิ่งจะยิงแฮตทริกในลีกมานัดล่าสุดด้วยก็ให้เอเวอร์ตันบุกไปชนะฟลีตวูดทาวน์เนี่ย สามศูนย์ เลยแล้วกันนะครับ ไปถึงซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามจะเปิด King Power เจอกับอาร์เซนอลนะครับทั้งสองทีมเก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มโดยลูกได้เสียเป็นฝั่งเลสเตอร์ที่ทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลเองก็เพิ่งจะเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นในลีกเพราะฉะนั้น ก็น่าจะไม่ใช่งานง่ายของเลสเตอร์ที่เก็บชัยชนะมา สองนัดนะครับเลสเตอร์ยิงไปเจ็ดเสียสอง ส่วนอาร์เซนอลยิงได้ห้าเสียหนึ่งในฟุตบอลลีกวันนั้นมาเจอกันในคาราบาวคัพซึ่ง มันก็คงจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าบ้านโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นการแข่งขันแบบที่ไม่มีแฟนบอลเข้าชมในสนามนะครับเพราะนั้นน่าจะออกลูกสูสีผมก็ฟันธงให้ทางด้านของ เลสเตอร์ นะครับเสมอกับอาร์เซนอลในเก้าสิบนาทีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และถ้าหากว่าจะมีทีมผู้ชนะในเก้าสิบนาทีผมขออนุญาตเลือกจิ้มไปที่เลสเตอร์ซิตี้ ไม่ใช่ว่าเพราะผมแอบเชียร์เลสเตอร์นะครับแต่เนื่องจากโปรแกรมในฟุตบอลลีกสัปดาห์หน้า อาร์เซนอลจะต้องบุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับในคืนวันจันทร์ คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เข้าเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า อาร์เซนอลจะต้องยกพลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลซึ่งทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล ก็ชนะในลีกมา สอง นัดรวด อาร์เซนอลคงไม่อยากเพลี่ยงพล้ำที่แอนฟิลด์เป็นแน่ เพราะฉะนั้นการจัดตัวในค่ำคืนนี้มิเกลอาร์เตต้าอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะบางตำแหน่งนะครับ ส่วนจะหมุนเวียน rotation มากขนาดไหน อันนี้ก็ต้องรอดู เพราะนั้นทายสกอร์ให้แบบ รักพี่เสียดายน้องนะครับ คือใน เก้าสิบ นาทีน่าจะจบลงที่สกอร์ หนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเบียดชนะ ผมขออนุญาตเลือกเป็นเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่น่าจะมี ความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นหรือว่าจัดเต็มมากกว่านะครับ ไปกันที่คู่สุดท้ายนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง มอร์แคมป์นะครับ มอร์แคมป์จะเปิดบ้านเจอกับเจ้าสริกาดงนิวคาสเซิล มอร์แคมป์เนี่ยก็ฟังชื่อชั้นแล้วก็นู่นแหละครับ น่าจะลีกทูหรือว่าทีมนอกลีกไปเลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย เปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลทีมที่เพิ่งจะแพ้คาบ้านต่อไบรตันมาศูนย์ประตูต่อสามลูกทีมของสตีฟบรูซเอง มีปัญหาในแดนหน้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ดูจะยังแก้ปัญหาไม่ตก แม้ว่าเกมแรกจะบุกไปชนะเวสต์แฮมมา สองศูนย์ ก็ตาม แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเวสต์แฮมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานด้วยหรือเปล่านะครับ แต่เอาละในเมื่อมาเจอกับทีมระดับนี้ ยังไงสตีฟบรูซแล้วก็ลูกทีมของเขาก็น่าจะฝ่าด่านไปได้นะครับ ให้ มอร์แคมป์หนึ่งนิวคาสเซิลสอง นี่ก็เป็นการฟันธงใส่สกอร์เกมคาราบาวคัพประจำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับ รักใครชอบใครก็ติดตามรับชมกันให้ดี ส่วนลิเวอร์พูลก็จะลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับ จะบุกไปเยือนลินคอล์นนะครับ คืนวันพฤหัสเข้าเช้าวันศุกร์ ก็ค่อยมาว่ากันในวันพรุ่งนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งทางแฟนเพจ Facebook และทางช่อง YouTube Football Life ที เอช ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล สวัสดีครับ